สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ เราจะพาท่านผู้ชมมาชมอาจารย์ใบวิ่งคนากัน โอ้โห เสียงหลงเลย โอ้โห ควันดำๆครับ ก็กำลังวิ่งทั้งสองคันนะครับ ทีมงานอาจารย์ใบเสื้อระเบิดแห่งดงกลางนะครับ วิ่งแบบนี้นะครับ เช้ายันเย็น เดี๋ยวฟังเสียงเบิ้ลไกลๆนะครับ โอ้ไม่เบิ้ลครับมาเลย เอาไอ้เสื้อระเบิดอีก เขาวิ่งอย่างนี้จริงๆนะครับ ตั้งแต่เช้ายันเย็นเลย ไม่มีผ่อนเลยครับ แหมถ้ารถเป็นคนนี่ร้องไปแล้ว น่ะ สไตล์เขาละ ถอยหลังครับ ดินป่นสวยดีนะครับ แต่ถ้าลึกๆนี่ไม่น่ามีนะครับ ดินเหนียว ดินเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แม่ไม่เบิ้ลอีก โอ้คันนี้น่าจะ ใหญ่และสูงพอประมาณนะ เรียกดินจากทางด้านซ้ายมือเราไปอีก ก็พังใหม่หมดนะครับคันเก่า แล้วก็วิ่งใหม่ แต่จะวิ่ง ยังไงเขาไม่รู้นะเนี่ยมองไม่ออกเลย น่าจะวิ่งข้างเดียวหรือเปล่า รู้สึกว่าจะวิ่งข้างเดียวนะครับเพราะว่าด้าน ขวามือเรานี่มันต่ำนะครับ ถ้าถอยหลังลักษณะอย่างนี้นี่ข้างเดียวแน่ๆครับ เขาจะ เอาดินทางด้านขวามือเรานะครับ มาสาดใส่เป็นหัวคะนานะครับพนม แต่ใช้ดินทางขวามือนะครับ ต้องการความสูงนะครับ โอ้โหแกขับไม่กลัวพังจริงๆ สงสารรถเลยผม เหยียบไม่ยั้งนะครับ แล้วขับแบบนี้ตั้งแต่เช้ายันน่ะจนงานเสร็จนะครับบางทีค่ำๆหน่อย แน่มีเบิ้ลมีเบิ้ล ก็ได้มาสองคันนะครับไม่เหงา ดูแกมาแต่ละเที่ยวนะครับโหเสียง เนี่ยขับแบบนี้นะครับได้ฉายาว่าใบช่วยระเบิด แต่ดินสวยครับดินสวย นี่เอกลักษณ์เขาละ อ้าวแกวิ่งของแกยังไงเนี่ยเดี๋ยวข้างเดียวหรือสองข้าง เริ่มสูงแล้วนะครับคณา ดูวนคันดูคณาบนหัวถนนแกนี่ เอาความสูงยังไม่พอนะครับเอาผานสาดดินขึ้นมาอีก เริ่มตัดเที่ยวแรกนะครับ ดูเข้ามาเนี่ย ถ้าล้อขาดอีกให้เข็นกลับบ้านคันเดียวอ่ะคนเดียวด้วยไม่ช่วยด้วย ดูเข้ามาเนี่ย ขึ้นด้วยเอา จะขึ้นมาทำไมเนี่ยจะไปใช้ใบดันหน้าเลยนะท่านผู้ชมโหใจคอ วิ่งเลยไปเลยโดนคลอง <laughs> วิ่งเลยไปเลยคลอง ให้กลับบ้านคันเดียวอ่ะ <laughs> ไม่ช่วยด้วยมองอย่างเดียวเลยเราอ่ะถามว่าใจจืดใจดำไม่ได้นะไม่โหดเกินแบบนี้ เบิ้ลหน่อย อะไรพัง
หากว่ากว่าจะได้เงินเยอะไปก็แสนรหัสกัน
<laughs> จะกินนมแล้วได้เวลาแล้วร้องแล้ว <laughs> ความสูงยังไม่พอนะครับ โอ้โหที่ว่ากว่าจะไม่เจอ ก็พอประมาณนิดหน่อยนะครับ ความสูงน่าจะ พอนะครับความกว้างก็พอแล้วครับ นี่ก็ไล่เหยียบแล้ว หิวนมเหรอ จะกินนม <laughs> ลองเย็นแล้วจะกินนมแล้ว แหมเหล้ายาปลาปิ้งไม่สนนะครับจะกินนมอย่างเดียวอ้อน เดี๋ยวจัดให้ครับใจเย็น ก็ตรงนี้กำลังไล่เหยียบอยู่นะครับก็เดี๋ยวจะ สอบถามเจ้าของนานะครับว่าชอบแบบไหน จะเอาแน่นหรือเอาแบบชั่วคราวถ้าชั่วคราวก็เหยียบ แค่ลูบๆพอครับเที่ยวสองเที่ยวนะครับแต่ บนหัวคะนานี่ต้องเหยียบให้เรียบนะครับเพราะว่าเขาต้องการเดิน เดี๋ยวสะดุดเท้าเขาก็บ่นเอาอีก หาวิ่งดินไม่ปน เดี๋ยวจะสอบถามเจ้าของนานะครับว่า ชอบแบบไหนคะนาคันนี้จะเอาละเอียดเอากว้างเอาสูงเอายาวชอบแบบไหนนะครับ นี่นั่งอยู่ตรงนี้นี่มาเราไปคุยกับเจ้าของนาก่อน ชอบแบบไหนคะนาที่กำลังวิ่งเนี่ยจานใบวิ่งเนี่ยชอบแบบไหน
อ๋อชอบให้มันแน่นๆแล้วการย่ำแน่นๆอ่า
ละเอียดละเอียด แล้วกว้างไหม
ไม่กว้างไร
สูงอ่ะ
ไม่สูงเท่าไหร่
เอาพอประมาณ
อ่า
แต่อาจารย์ใบรู้แล้ว
รู้
อ๋อ
ทำอยู่
ตอนเย็นนี่เลี้ยงนมอาจารย์ใบป่ะ
ไม่เคยเลี้ยงสักที
เหรอโอ้โหแต่วันนี้ต้องเลี้ยงนะ <laughs> คุยกับเจ้าของนาครับ ถ้ามาเลี้ยงนมเดี๋ยวอาจารย์ใบวิ่งไม่ดีอีก จะเหยียบแบบ คะนาหัวคะนาไม่เรียบ อะไรเหยียบด้านขวามือเราอยู่นะครับ นะคันที่กำลังข้ามไปเดี๋ยวจะวิ่งใหม่อีกนะครับ ทำไม่ดีนะเจ้าของนาบอก ถ้าทำไม่ดี อดนมวันนี้ ละเอียดอยู่นะครับ ก็จะสังเกตนะครับ จังหวะที่เหมาะสมเขาก็จะใช้ความเร็วนะครับถ้าจังไหน ที่มันช้าได้ เขาก็จะใช้ความช้านะครับ ไม่ต้องเร็วมาก เดี๋ยวจะหาว่า ตะบี้ตะบันวิ่งอย่างเดียว เขาก็รู้นะครับเขาก็กลัวรถเขาพังเหมือนกัน แต่เขารู้ว่า ตรงไหนที่จะใช้ความเร็วตรงไหนที่ใช้ความช้านะครับ วินัยข้ามคณามาอีกคันแล้วครับจะมาวิ่งคันใหม่ ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวผานจะเกี่ยวกันเข้า จันใบไล่เหยียบนะครับ วินัยก็ไปทำคณาใหม่ ตอนนี้วิ่งตัดด้านขวามือแล้วนะ อีกคันหนึ่งกำลังพังคณะเก่าไอ้คณะเก่านะครับเดี๋ยวอาจารย์ใบนี่น่าจะวิ่งตัดแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวดูวางผานก่อนนะครับ วิ่งตัดแล้วนะครับ ทางขวามือนี่มันมีหญ้าหนุนผานอยู่นะครับ เขาจะตัดอีกเที่ยวหรือเปล่าหรือจะเอาแค่นั้นเลย ไม่ได้ไม่ได้ต้องหลบก่อนนะครับเพราะว่า เดี๋ยววิ่งขึ้นถนนอีก แหมจะไม่คิดใบด้านหน้าช่วยเลย น่าคือจริงๆด้วยท่านผู้ชม ใจคอ <laughs> ใจคอดิ จะไม่แบบไม่ต้องใช้บานาน่าเลยอ่ะ จะใช้ผานอย่างเดียวเลยอ่ะ ตกแต่งหัวคะนาแล้วก็จะสับมุมด้วยหรือเปล่า โอ้โหดินเหนียวขึ้นมาเป็นแผงเลย นี่ความโหดของเขาอ่ะ จะดันครั้งเดียวให้เสร็จเลย เกียร์เก็บ ชายคันนานะครับ มันเนินไปนิดนึง แถมให้นิดหน่อยนะครับผู้ชมก็เสร็จสิ้นสำหรับการวิ่งคันนาในคันนี้นะครับ